อันนี้เป็นเสมาหัวเสือหลวงปู่แสนนะครับ ศรีสะเกษหลวงปู่แสนศรีสะเกษ
ศูนย์เจ็ดทับสองสอง
หัวเสือปีห้าเก้า มีสมปรารถนามหาสมปรารถนาแล้วก็เสมาหัวเสือนี่แหละครับออกปีห้าเก้า เลขหกเจ็ด
มันมีสองสามใบแต่ผมรู้ไม่รู้น่าจะใบนี้นะ
มาโชว์ความสวยนะครับ จมูกโด่งๆ
เออก็
ทองแดงลงยา
ก็ทุกเดือนก็จ่าย
ลงยาแดงขาว เลี่ยมกรอบเงินสวยๆเลยนะครับ
เออไม่ค่อยไม่ เออบัตรไม่ได้ใช้อะไรส่วนมากไม่ค่อยได้กดอะไรหรอก
หลวงปู่แสนท่านเสียสิ้นแล้วนะครับ
เขามาเขาหักหักจากไอ้ใบที่เขากดมาก็หัก แต่ผมไม่เคยใช้ค่อยใช้บัตรนี้ไงหรือว่ามันจะมีอีกอีกใบก็ไม่รู้นะ
ความสวยครับ สวยมากหัวเสือ
แดงเหมือนกันนะแล้วก็มีบัตรเสริมอีกใบหนึ่ง เป็นตู้เซฟเปล่าไม่รู้นะเออผมจำไม่ได้หรือมันเป็นบัตรเก่าเปล่า
อืม
เออไม่ได้นะเออเดี๋ยวไปดูอีกทีมันยังมีบัตรไม่รู้ว่าบัตร
ครับความสวย
บัตรอะไรทับเปล่าไม่รู้นะ
เป็นเหรียญปีห้าเก้าครับเสมาห้าเก้า ออกสามรุ่นนะครับ มีเสมาสมปรารถนา เสมามหาสมเสมาหัวเสือนี่แหละครับ กดไลค์กดแชร์ทาง เฟซบุ๊ก ได้นะครับ รังสรรค์แสวงมีเพจหมีรังสรรค์ โอเคครับผม เฟสรังสรรค์แสวงมีนะครับ สนใจทักทายคุยกันได้